เด็กหลาย ๆ คนมีภาวะเรื่องสายตาผิดปกติที่ไม่ควรเกิดขึ้นในวัยของเขานะครับผม โดยปกติแล้วเราจะให้ผู้ปกครองสังเกตจากหนึ่งพฤติกรรมที่เขาใช้ชีวิตปกตินะครับ ไม่ต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันยุ่งยากก่อนก็ได้ เรื่องง่าย ๆ เลยที่เขาสามารถพบได้คือเด็กจ้องมองสามารถติดตามในสิ่งที่มีการกระตุ้นได้ไหม เช่น พ่อแม่มีการเล่นด้วยทำให้เกิดเสียงทำให้เกิดแสงอะไรเนี่ยหรือว่ามีการจ้องหน้าต้องดูสังเกตว่าเด็กสามารถมีการตอบสนองในสิ่งตรงนั้นไหม หรือว่าเด็กมีการใช้สายตาเรียกว่าการมองเห็นในระยะใกล้ขนาดไหน ซึ่งตัวการมองเห็นในระยะใกล้ ถ้าเด็กมีการใช้ตัวระยะใกล้มากๆ นั้นก็คืออาจส่งผลบอกว่าเด็กคนนั้นอาจจะมีภาวะสายตาสั้นณจุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งผู้ปกครองสามารถสังเกตได้ในอย่างง่ายๆ ไม่ต้องถึงขนาดต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากครับผมคุณครูสามารถสังเกตเห็นจากพฤติกรรมในห้องเรียนว่าเด็กเป็นยังไง เช่นเด็กนั่งหลังห้องเรียนตั้งใจเรียนไหมหรือว่าไม่ฟังอะไรเลยหรืองั้นคือต้องลองดูว่าเด็กเขามีการตอบสนองกับการเรียนขนาดไหน หรือให้ความสนใจกับการเรียนณตอนที่เขากำลังทำมากน้อยขนาดไหนครับ หรือว่าอาจจะพบว่าสมาธิในการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนมากขนาดไหนครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวจุดที่สามารถสังเกตได้ว่าเด็กคนนั้นมีความผิดปกติของการมองเห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ปกครองสงสัยว่าตัวเด็กนั้นมีภาวะผิดปกติของการมองเห็นนะครับ แนะนำว่าพาเด็กไปพบนักทัศนมาตรหรือว่าจักษุแพทย์ทางด้านเด็ก เพื่อที่จะทำการตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้องว่าเด็กคนนั้นมีความผิดปกติการมองเห็นอะไร